เพื่อนๆทางบ้านเคยรู้ไหมครับว่าสว่านไร้สายมีประโยชน์มากกว่าเอาไว้ขันน็อตเจาะไม้เจาะเหล็กแล้วก็เจาะปูนนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำ5ไอเดียนะครับการดัดแปลงใช้สว่านไร้สายตัวนี้นะครับให้เป็นประโยชน์นะครับ สว่านไร้สายที่ผมจะนำมาใช้งานในวันนี้นะครับก็เป็นสว่านไร้สายของ IMAX Power Tool นะครับเป็นสว่าน3ระบบ 20 โวลต์นะครับรุ่น IMCD-20 GT IMAX นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูภายในกันเลยนะครับ ภายในกล่องนะครับถ้าเป็น IMAX ของแท้นะครับเปิดออกมานะครับก็ต้องเจอใบคู่มือการใช้งานนะครับแล้วก็ใบ รับประกันการใช้งานนะครับ1ปีนะครับผม ของแท้ต้องมีนะครับเปิดออกมาต้องเจอเลย ภายในกล่องนะครับก็จะมี ที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ ตัวเครื่องนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ได้มา2ก้อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกก็เอาไว้สำหรับ ล็อกกับเข็มขัดนะครับเอาไว้สำหรับขึ้นที่สูงนะครับหรือว่าทำงานต่างๆนะครับจะทำให้ใช้งานได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีชุดดอกสว่านนะครับก็จะมีทั้ง หัวแบนนะครับหัวแฉกนะครับแล้วก็มี ตัวนี้เป็นบูทสำหรับต่อหัวนะครับ แล้วก็จะมีดอกเจาะนะครับดอกเจาะก็จะให้มา ดอกเจาะเหล็กเจาะไม้นะครับ4ตัวนะครับแล้วก็ ดอกเจาะปูนนะครับ2ตัวก็ดอกที่เขาให้มานะครับก็เป็นดอกมาตรฐานการใช้งาน DIY ทั่วไปนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสายอ่อนนะครับ สำหรับเอาไว้ต่อ ขันในพื้นที่แคบนะครับในพื้นที่ที่สว่านเข้าไม่ถึงนะครับสามารถใช้สายอ่อนตัวนี้นะครับเข้าไปขันได้เลยแบบสบายๆครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนะครับออกแบบมาได้เบานะครับตัวนี้เบามากครับแล้วก็จับถนัดมือนะครับตัวนี้มียางกันลื่นนะครับ ห่อหุ้มนะครับทำให้เวลาเราจับจะไม่ลื่นนะครับแล้วก็ ด้านท้ายตัวนี้นะครับจะมีลูกยางกันกระแทกอยู่นะครับเวลาสว่านตัวนี้เราตกหรือว่า ต่างๆกระแทกนะครับจะทำให้ตัวนี้ไม่เสียหายนะครับ แล้วก็มาดูตรงจุดนี้นะครับตรงจุดนี้นะครับก็จะมีที่ปรับนะครับ1-2 ระดับนะครับ ระดับ1นะครับก็จะเป็นความเร็วรอบสูงนะครับความเร็วรอบจะอยู่ที่ 1,550 รอบต่อนาทีนะครับ ส่วน2นะครับ ตัวนี้จะเป็นรอบต่ำนะครับความเร็วรอบจะอยู่ที่400 รอบต่อนาที แรงบิดนะครับตัวนี้สามารถปรับได้ที่21นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นสว่าน3ระบบนะครับสามารถขันน็อตได้นะครับเจาะไม้เจาะเหล็กนะครับแล้วก็เจาะปูนแบบกระแทกได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับตรงด้านปลายนะครับจะเป็นโลหะนะครับ ดอกสว่านที่ใส่ได้นะครับก็ขนาด 10 มิลนะครับหรือว่า 3/8 นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับตรงนี้หันมานะครับตรงนี้นะครับเขาจะมีที่เก็บดอกสว่านอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถเหน็บ ตรงนี้นะครับเพื่อใช้งานได้แบบสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับเวลาเราต้องการจะเปลี่ยนดอกสว่านหรือว่าอะไรนะครับเราสามารถนำมาเหน็บไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนข้อดีของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบตเตอรี่ Together นะครับเราสามารถนำแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับไปใช้งานร่วมกันได้แบบสบายๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการตัดหญ้านะครับใช้งานหนักๆนะครับแบตเตอรี่ก็จะเปลืองมากๆนะครับก็แบตเตอรี่พวกนี้นะครับเนี่ยครับผมก็มีอยู่นะครับ มีอยู่หลายตัวนะครับเครื่องไฟฟ้าไร้สายของ IMAX นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับจะสามารถสวมใส่กันได้หมดทุกรุ่นเลยนะครับ ส่วนที่ชาร์จแบตนะครับถ้าเกิดว่าแบตเราหมดนะครับนำมาชาร์จตัวนี้นะครับ1ชั่วโมงนะครับเต็มครับต่อแบต1ก้อน นี่นะครับก็เป็นแพ็กเกจภายในกล่องทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราจะนำสว่าน ไร้สายของ IMAX ตัวนี้นะครับไปทำประโยชน์ถึง5ประโยชน์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ไอเดียที่1ครับเพียงแค่เราหาหัวน็อตมาใส่ แล้วก็นำลวดเข้ามาใส่เข้าไป แล้วขันล็อกให้แน่นครับ นี่นะครับแล้วเราก็ หมุนครับ หมุนลวดไปตาม เกลียวน็อตนะครับ นี่นะครับเพียงแค่เราใช้สว่านดัดแปลงง่ายๆเพียงแค่นี้นะครับเราก็จะได้สปริงนะครับไปใช้งาน ไอเดียที่2นะครับเพื่อนๆเห็นจุดหมุนนะครับตรงจุดนี้ไหมครับ ให้เรานำกระดาษทรายนะครับ เบอร์อะไรก็ได้นะครับที่เรามีนะครับนำมา แปะลงไปตรงจุดนี้นะครับ ก็แปะเอาไว้รอจนกว่ากาวจะแห้งนะครับ นี่นะครับหลังจากที่กาวแห้งเรียบร้อยนะครับเราสามารถนำมีดนะครับหรือว่าอุปกรณ์ที่เราจะรับคมต่างๆนะครับสามารถนำมารับตรงจุดนี้ได้เลยครับ ส่วนไอเดียที่3นะครับเพื่อนๆสามารถใช้สว่านไร้สายของ IMAX ตัวนี้นะครับตีเกลียวลวดนะครับจากลวดเส้นเดียวเนี่ยกลายเป็นลวดหนา2เส้นได้เลยนะครับ วิธีการทำนะครับเราก็จะนำปลายลวดทั้ง2ด้านนะครับให้เท่ากันนะครับ หักนะครับตรงนี้นะครับ แล้วนำสว่าน ไร้สายของ IMAX ตัวนี้นะครับมาล็อกลวดไว้ครับ เนี่ยนะครับล็อกไว้ให้แน่นแบบนี้เลย ด้านปลายนะครับเราก็จะ ไปล็อกกับภาชนะอะไรก็ได้นะครับ ให้นำลวดมา รัดไว้ครับ ก็ล้างไว้นะครับแบบนี้นะครับเราก็หมุน สว่านครับ นี่นะครับวิธีการทำแบบนี้นะครับไม่ว่าลวดจะเส้นยาวขนาดไหนนะครับเราก็สามารถตีเกลียวลวดได้นะครับจากลวดเส้นเดียวนะครับเป็น2เส้น3เส้นหรือ4เส้นนะครับก็สามารถทำได้นะครับเพียงแค่ใช้สว่านไร้สายตัวนี้ช่วยทำนะครับ ไอเดียที่4นะครับให้เพื่อนๆหาน็อตเบอร์17นะครับตัดมาประมาณขนาดนี้ครับนี่นะครับอันนี้ผมก็ตัดไว้แล้วก็ใช้งานเป็นประจำนะครับแล้วก็เป็นถาด แปะนะครับ4นิ้วครับ ใส่น็อตเบอร์17ครับตัวนี้สามารถสวมใส่เบอร์17ได้แบบพอดีนะครับ นี่นะครับแล้วก็เอาตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ขัดล็อกให้แน่นครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นขนแกะนะครับ เราก็เอาแผ่นขนแกะตัวนี้นะครับมาแปะนี่นะครับ นี่นะครับเราแปะไปนะครับเราสามารถนำตัวนี้นะครับไปขัดสีรถได้นะครับ หรือว่าเราจะเปลี่ยนมาเป็น ใบปัดแบบกระดาษทรายนะครับตัวนี้นะครับเราใส่ก็สามารถขัดไม้หรือว่าขัดเหล็กได้นะครับ ส่วนไอเดียที่5ไอเดียสุดท้ายนะครับให้เพื่อนๆดัดเหล็กนะครับให้งอ แบบนี้นะครับผมแล้วนำมาใส่กับสว่านไร้สายครับ แล้วนำไปปั่นสีนะครับ วิธีแบบนี้นะครับเราสามารถเอาไปใช้กับปั่นปูนนะครับหรือว่าผสมปูนนะครับให้เข้ากันได้นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ5ไอเดียการนำสว่านไร้สายของ IMAX ตัวนี้นะครับไปดัดแปลงใช้งานต่างๆนะครับนอกจากขันน็อตเจาะไม้เจาะเหล็กแล้วก็เจาะปูนนะครับก็ใช้งานต่างๆได้อีกมากมายนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับมีไอเดียการใช้งานต่างๆอย่างไรนะครับ สามารถคอมเมนต์หรือว่าแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับสว่านไร้สาย IMAX ตัวนี้นะครับถือว่าใช้งานได้ดีนะครับคุณภาพสูงเลยทีเดียวนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสว่านไร้สาย 3 ระบบของ IMAX ตัวนี้นะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้แบบง่ายๆนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมีลิงก์ร้านค้าเข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ